สวัสดีครับมาพบกันอีกคลิปหนึ่งกับช่องบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์ม สวัสดียามเย็นๆไปทุก กลุ่มทุกสมาชิกด้วยนะครับผมที่กำลัง รับชมอยู่ทาง YouTube หรือทุกช่องทางด้วยนะครับผมวันนี้ก็ จะพามา ดูแปลงนา ข้าวกขหกหนึ่งในแปลงสาธิต นะครับผมก็มาพามาดูกันข้าว ได้อายุประมาณ หนึ่งเดือนกับอีกห้าวันนะครับผมนี่ก็ พามาดูกันหลังจากที่เราหว่านปุ๋ยบำรุงไปแล้ว ข้าว หนึ่งเดือนกับห้าวันจะ มีการเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนนะครับผมนี่ก็เริ่มมองเห็นเริ่ม ข้าวเดือนกับอีกห้าวันก็เริ่มให้เราเห็นเราแตกกอแล้วนะครับผมกับข้าวกขหกหนึ่ง ก็มีบางจุด นะครับผมที่น้ำ ไม่ถึงเนาะก็ยัง เดี๋ยวค่อยบำรุงเอานะครับผมส่วนแปลงบนนี้ก็ จะดูสมบูรณ์แบบหน่อยก็อยู่ใกล้น้ำเนาะ อยู่ใกล้น้ำแล้วก็พื้นที่จะเสมอกันมากกว่านะครับผมนี่ก็จะดูแตกกอ มากกว่าใน บิงล่างนี้นะครับบิงบนนี้ก็จะได้อยู่กับเขาเรียกว่า อยู่กับถังอยู่กับ ถังน้ำมากกว่านะครับ เลยพามาดูกันกับข้าวกขหกหนึ่ง อายุหนึ่งเดือน กับ ห้าวัน นะครับหลังจากเราบำรุง ไป ได้ สักอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับผมก็จะพามาดูกันว่าการที่เราบำรุงไปแล้ว ข้าว จะ ดีตัวอย่างขนาดไหนนะครับผมโดยเฉพาะหลายท่าน ได้พูดคุยกันเราบอกว่าการ ใส่ปุ๋ยกับนาปีกับนานาปัง ข้าวอายุยาวกับข้าวอายุสั้นข้าวไวแสงกับข้าวไม่ไวแสง ต้องทำแบบไหนรูปแบบไหนนะครับผมก็ตาม ผมก็เอาทำตามความที่เราศึกษาตามที่เราทำความเข้าใจของเราเนาะ ก็หลาย คลิปหลายสมาชิกเขาก็อาจจะคล้ายกันบางหลายสมาชิกอาจแตกต่างกัน ก็ข้าวเขาเรียกว่าถ้าข้าวนาปีนี้ก็อาจจะดูง่ายหน่อยเนาะว่าข้าวไวต่อแสงว่า ช่วงไหนตอนไหนที่เขาเรียกข้าวอายุอายุ ระยะยาว ข้าวนาปีเราก็จะจะง่ายหน่อยต่อการบำรุงว่าเราจะบำรุงตอนไหนช่วงไหน แต่ถ้าข้าวอายุสั้นเนี่ยครับผมเราจะมองยังไง ก็เอาตามความเข้าใจของผมก็แล้วกันที่ศึกษามาในหลายกลุ่มด้วยนะครับผมก็ ข้าวอ่าถ้าบางบางคนก็จะเอาตาม ถุงปุ๋ยเนาะ ถุงปุ๋ยที่เขาเขียนไว้ที่เรา ไปซื้อมาเขาบอกว่าข้าวนาปีนาปรางอายุเท่าไหร่ต้องใช้ปุ๋ยต้องบำรุง นะครับผมแต่ของของผมผมก็จะใช้แนวของทางที่ศึกษามาแล้วก็ตามความเข้าใจของตัวเองนะครับผมอย่างโดยเฉพาะข้าวผมถ้ามันเหลืองอย่างเงี้ยครับผมเนี่ยอย่างที่เห็นตรงนี้คือเหลืองจริงผมหว่านปุ๋ยไปแล้วนะครับผมแต่พอดี น้ำมันเริ่มลดนะครับผมว่าช่วงนี้อากาศเย็นมากนะครับ สองสาม วันนี้ เขาเรียกว่าอากาศ ทั่วประเทศเลยเนาะ ไม่ว่าภาคเหนือภาค อีสานตอนนี้ก็ได้หนาวระลอกหนึ่งอ่าอย่างนี้นะครับผมก็เรียกว่าข้าวอ่าแต่ผมจะมองรูปแบบนี้ครับ ข้าวเริ่มใบแดงเริ่มเหลืองนี่คือ คือข้าวพร้อมรับปุ๋ยนะครับผมก็ตอนที่คลิปตอนแรกที่ผม ถ่ายให้ดูนะครับผมก็จะเป็นเหลืองออกอย่างนี้นะครับผม ทางทางที่เราก็มีน้ำ เต็มนะครับผมแต่ตอนนี้คือมันช่วงสองสามวันนี้ลมแรงมากครับก็เริ่มลดมานะครับผม ก็อาจจะเห็นแดง เริ่มแดงเริ่มเหลืองมั่งนะครับผมก็เดี๋ยวเราก็จะค่อย เติมน้ำแล้วก็หว่านปุ๋ยเสริมเสริมเอานะเล็กๆน้อยๆตรงไหนที่มันไม่ค่อยนี่แล้วก็เอาเล็กๆน้อยๆบำรุงเอา ก็เริ่มแดงรับเริ่มรับปุ๋ยเราก็จะมาหว่านกันนะครับผมนี่ครับ วิธีที่ผมทำนะครับผมได้ทำ ตามที่เราศึกษามาหลายกลุ่มแล้วก็ตามศึกษา โดยตัวเองความเข้าใจของตัวเองด้วยนะครับผมก็ตอนนี้ก็เริ่มเขียวแล้วนะครับผมก็ตอนแรกที่ให้ดูคลิปตอนให้ดูก็จะ มันก็จะแดงก็เรียกว่าแดงรับปุ๋ยเนาะพร้อมต้นข้าวพร้อมที่จะรับปุ๋ยเต็มที่ จะแดง ก็จะเหลืองนะครับผมใบ ก็หว่านปุ๋ยไปได้ อาทิตย์สองอาทิตย์บำรุงได้อาทิตย์สองอาทิตย์นะครับก็อย่างที่เห็นเนี่ยครับผมก็เริ่มแตกกอเริ่มเขียว ปกติแล้ว นะครับสำหรับข้าวกขหกหนึ่ง นาปี ส่วนบิงนี้บิงบนนี่ก็เอ้ยบิงล่างนี่ก็อาจจะ มันอาจจะเป็นลุ่ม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 ดอนดอนหน่อยนะครับพอดีรถไถก็ เขาก็ ปาดให้เราไม่หมดนะครับผมก็อย่างที่เห็นก็ยังพอมีอยู่มั่งแต่ก็ได้ ลงปุ๋ยไปเหมือนกันนะครับผมก็จากที่ เริ่มใบเริ่มแดงเริ่มแดงรับปุ๋ยก็ตอนนี้ก็ใบเหลืองเนาะใบแดงใบเหลืองก็ตอนนี้ก็เริ่มเขียวให้เราเห็นแล้วนะครับผมก็เพราะหว่านปุ๋ยไม่ อ่าเราเรียกไม่พร้อมกันก็ห่างกัน วันสองวันนะครับผมเพราะเนื่องจากน้ำ เราก็ต้อง เนาะปัจจัยคือน้ำ ถ้าน้ำไม่พอแล้วก็หว่านไม่ได้นะครับสำหรับปุ๋ยนะครับ อย่างนี้ก็อาจจะช่วง ที่ ตรงต่ำๆก็ที่มีน้ำ <coughs> ขังอยู่ก็มันก็จะ แตกกอจะออกเขียวไวให้เราเห็นหน่อย นะครับกับสำหรับข้าวนาปี หกหนึ่ง ไอ้นาปรังนาปรังกขหกหนึ่งนะครับในแปลงสาธิตปีปีนี้ก็เป็นปีแรก ที่ ทำนะครับผมเป็นปีแรก ก็เป็นแปลงสาธิตนะครับก็ทำไปศึกษาไปด้วยนะครับผม กับแปลงนี้แปลงล่างนี้ก็พอเริ่มโอเค นะครับผมจากที่ ทำคลิปให้ดูกันคลิปก่อนๆนะครับผมก็จะเห็นใบเหลืองๆเริ่มเรียกว่าใบเริ่มรับปุ๋ยอันนี้ก็ได้บำรุง ดูแล้วก็ บางจุดก็อาจจะขึ้นอย่างเหลืองหน่อยนะครับผมก็เหลืองเนื่องจากน้ำมาไปไม่ถึงมันจะอาจดอนหน่อยนะครับผม ครับยังไงก็คอยฝากไปด้วยกับคลิปนี้กับช่องบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์ม ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมกับ ทาง YouTube นะครับผมก็ ที่ดูรับฟังรับชมกันก็ หรือจะเพิ่มเติมในด้านเขาเรียกว่าเนาะทำนา การว่าใครมีสูตรยังไงบำรุงไงดูแลยังไงก็ ก็แจ้งมาได้นะครับผมกับช่องบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์ม จะได้เอาไปปรับมาใช้ กับที่แปลงนาสาธิตของช่องบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์มด้วยนะครับผม ครับยังไงก็ อย่าลืมแล้วกันนะครับผมเพื่อนสมาชิกของ อ่าเกษตร ที่กำลังดูอยู่ยังไงก็จะเพิ่มเติมข้อมูลหรือ จะแนะนำแนะแนวเข้ามาได้เลยกับช่องบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์ม กับการทำนาปีไอ้นาปรังกขหกหนึ่งครับเป็นปีแรกเป็น ก็เป็นแปลงสาธิต ก็ ปีนี้ได้น้ำเนาะ โดยการเจาะบาดาลแล้วก็ ทำ เป็นปีแรกก็ถือว่าเป็นแปลงสาธิต เดี๋ยวเราก็จะทำคลิปนี้ ยาวจนกว่าจะจะเกี่ยวข้าวกันนะครับ ทำยาว จะได้ดูกัน ดูว่าปีนี้เรา จะได้ผลผลิต ขนาดไหนเป็นปีแรกนะครับผมกับพื้นที่ตรงนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณรวมๆ สี่ไร่ห้าไร่นะครับผม แล้วก็จะมีบิงล่างรุ่นล่างก็ จริงก็ มันเป็นข้าว ปีนี้เขาเรียกว่าเป็นปีที่ ไม่ได้เต็มร้อยเนาะก็ถือว่าเป็นแปลงสาธิตด้วยก็แปลงล่างก็ ผมตรงนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณไร่ หน่อยๆนะครับผมน่าจะ ประมาณสักไร่หนึ่ง ก็อย่างที่เห็นเนี่ยนะครับผม ผมก็ลองหว่านดูครับเขาเรียกว่าหว่าน แกงข้าวนะครับ มีเปียกผสมแห้ง เรียกว่าเปียกผสมแห้ง จะเป็นนี่ครับอาจจะปล่อยน้ำเข้ามา นี้ผมก็จะเป็นหว่านแห้งนะครับผมก็หว่านข้าวก็ ประมาณเขาเรียกเดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าเป็นเจ็ดแสนเม็ดเนาะกระสอบหนึ่ง สอบหนึ่งผมไม่แน่ใจว่ากระสอบหนึ่งจะอยู่ประมาณสักสองถังครึ่งหรือเปล่าแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาก็จะเรียกว่า กระสอบหนึ่งก็จะอยู่ที่ เจ็ดแสนเม็ดนะครับเมล็ดพันธุ์ นี่ก็ จะดูดี ก็ขึ้นนะครับผมก็ขึ้นเผลอๆ <laughs> ถ้า น้ำมาถึงทั่วจริงๆก็จะเห็นหนาตากว่านี้นะครับนี่ก็ยังก็ยังโอเคครับยังก็มีบางจุดเล็กๆน้อยๆตรงกลางเนี่ยครับผม นี่ก็ข้าวเริ่ม ขึ้นมา นี่ก็วันหลังกันประมาณสามวันสี่วันก็ตกตอนนี้ก็ได้กำลังได้เดือนหนึ่งอ่ะถือว่าเกือบเดือนนะครับผมก็ข้าว ตอนนี้ก็ อันนี้ผมก็ จะเป็นแปลงสาธิตพิเศษเลยครับผมก็จะเป็น ข้าว เปียกสลับแห้งนะครับผมลองดูว่า บิงบนกับบิงล่าง อันไหนคือจะออกรวงดีกว่ากันนะครับอันนี้ก็กำลังปล่อยน้ำลงหน่อยนะครับผมก็ให้มันเปียกคือแบบไม่ต้อง อ่าแบบ บิง บนกับ ไอ้ที่บิงใหญ่นู่นนะครับผมคือเราก็จะเป็นอันนั้นคือจะได้น้ำ ตลอดเวลาแต่มันก็ไม่ได้แห้ง แบบเหมือนบิงล่างเนี่ยนะครับถ้าบิงล่างนี่ก็จะเป็น นี่เลยครับอ่า เปียกสลับแห้งลองดูว่าปีนี้ตัวที่ว่า บิงล่างนี่ทำแนวนี้ ว่าผลผลิตมันจะออกรูปแบบไหน รวงข้าว มันจะออกให้ เราขนาดไหนนะครับผมยังไงก็คอยติดตามด้วยครับช่องบ้านสวนพอเพียง สุภาพฟาร์มนะครับผม ครับ <laughs> ก็ มีคนแซวว่าทำอะไรนะ <laughs> กำลังถ่ายทำคลิปวิดีโออยู่เนาะ ก็ ตะโกนไปก็ไม่ใช่เลือก ที่ก็เป็นญาติพี่น้องกันเนี่ยครับ ครับผมยังไงก็ฝากไปด้วยกับคลิปนี้กับช่องบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์มนะครับผม คลิปนี้คลิปกข หกหนึ่ง นาปรังแปลงนาสาธิตนะครับผมโดยเฉพาะพามาดูแปลง บิ่งบนแล้วก็บิ่งล่างด้วยนะครับบิ่งล่างนี้ก็ จะเป็นอีกแนวหนึ่งนะครับเป็นแนวแกล้ง เขาเรียกว่า นาแห้งผสมนาเปียกนะแกล้งนะครับเขาเรียกว่าแกล้งข้าวนาแห้งนาเปียกนะครับคอยดูว่า เดี๋ยวผมจะคอยถ่ายทำดูเรื่อยๆนะครับว่าบิ่งล่างนี่จะ ข้าวจะออกรวงขนาดไหนออกรวงเหมือนกับบิ่งบน ข้างบนไหมนะครับผมงั้นก็ฝากไว้ด้วยกับคลิปนี้ครับช่องบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์ม เดี๋ยวผมก็จะทำคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับผมทำคลิป ให้ดูจนกว่าจะได้เกี่ยวข้าวกันนะครับผมส่วนคลิปนี้ต้องลำลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ